วันหยุดแบบนี้นะคะ คงอยากแต่งตัวแต่งหน้าสบายๆไปเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกกัน วันนี้เนี่ยจะแต่งหน้าแบบที่เป็นโทนสี ออกสีสนิม copper นะคะ เป็นสีอ่อนๆ ไล่จากหัวตาลงไปที่หางตาเขียนอายไลเนอร์ แล้วก็ปัดขนตาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทาแก้มสีออกพีชนิดๆ แล้วก็ทาลิปสติกสีใสๆ ถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ติดตามต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ใช้ eye shadow stick วันนี้ใช้สีแชมเปญเพื่อเป็นการรองพื้น ถ้าสมมุติว่ามันแข็งเกินไปเนี่ยให้ใช้ทิชชู่แล้วก็ป้ายลงบนทิชชู่ ป้ายหัวลงบนทิชชู่ก่อน มันจะได้ป้ายลงบนเปลือกตาได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจับตัว เป็นก้อน แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย ให้ทั่วๆกัน บางๆ อายแชโดว์เซตที่จะใช้จะเป็นเซตนี้ มีสีตามนี้นะคะ จะใช้สีออกเหลืองอันนี้ ใช้สีน้ำตาลอันนี้ แล้วก็สี copper ครั้งแรกเลยใช้แปรงหัวฟูๆเนี่ยนะคะ แตะลงบนสี เหลือง แต่งที่เปลือกตาด้านบน ครึ่งแรกด้านครึ่งหน้านะคะของ ตา แตะเพิ่มอีกหน่อย ขอสีเยอะนิดนึง จากนั้นก็ใช้แปรงที่ หัว แบนๆแบบนี้ค่ะ บนสี นี่ เริ่มทาจากหลังตาขึ้นมา ให้ไปถึงตรง ซอกเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเข้มมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะเบลน ผสม จากนั้นก็ใช้สีนี้ สีออกเทาๆ ป้ายลงช่วงกลางของดวงตา ช่วงต่อระหว่างสองสี จากนั้นให้ใช้นิ้ว ค่อยๆผสม สามสีเข้าด้วยกัน เช็คดูว่าสองข้างเท่ากันหรือเปล่านะ ดูเหมือนข้างซ้ายข้างนี้จะขาดสี นี้อีกหน่อย ก็ blend ด้วยใช้นิ้ว จากนั้นให้ใช้แปรงหัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะที่เป็นฟองน้ำ แล้วก็ใช้สีที่อ่อนที่สุดนี่นะคะ เป็นไฮไลท์ รวมไปถึงตรงช่วงเปลือกตา หัวตา แล้วก็ใต้ตาช่วงล่าง ช่วงแรกก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ใช้สีเดิมสีนี้นะคะ ใช้แป้งอันเดิมก็ได้ ทาที่ใต้ตา เหมือนกันสองข้าง นี่ก็เสร็จในส่วนของสี หลังจากนั้นก็ทากรีด ก็จะกรีดอายไลเนอร์ ให้ใช้เป็นเจลอายไลเนอร์นะคะ เป็นแบบกระปุกนี้ แล้วก็ใช้แปรงของเขาที่ให้มา อาจจะเช็ดหัวแปรงก่อนนิดหน่อย เราคงจะไม่ได้ทำหางขึ้นไปนะคะ แค่เขียนตรงออกมานิดนึงเลยตามานิดนึงถ้าถนัดจะเริ่มเขียนจากหัวตาก็ได้หรือว่าจะเริ่มจากตรงช่วงกลางก็ได้นะ ก็พยายามเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุด ก็ลากหางออกไปนิดนึงประมาณนี้ รอให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเอา อายแชโดว์สีดำทาทับเพื่อเซต อายแชโดว์สีดำที่จะใช้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใช้สีนี้ สีนี้ สีข้างล่าง ดำมากๆทาทับลงไปบนอายไลเนอร์ที่ทาเมื่อกี้เลยนะคะ ได้ละ หลังจากนั้นก็ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าบนล่างแล้วเดี๋ยวกลับมา เจอกันค่ะก็แต่งตากันเสร็จไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้พิมใช้มาสคาร่าที่มีรุ่นที่มีทั้งขนตาบนและขนตาล่างนะคะ ปัดแยกกัน อันนี้ของ BSC แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองแต่งส่วนแก้มนะคะ ส่วนแก้มเนี่ยมักจะใช้ tint ของ Etude เนี่ย แต่งที่ตรง แก้มทั้งสองข้างก่อน ไม่ว่าจะทา blush on สีอะไรก็คือให้มันเหมือนมีรองพื้นเอาไว้นะคะ ให้ดูแบบว่าละเลื่อเล็กน้อย ไม่ต้อง perfect มากนะ แต่บางๆ อย่าเยอะ เดี๋ยวมันจะแดงเกิน หลังจากนั้นก็ใช้ blush on สีที่ประมาณอย่างนี้ก็ได้ ออกชมพูชมพูส้มๆนิดๆนี่นะคะ ใช้แปรง ขยับออกนิดนึงค่ะ หาทับไป แล้วแต่ชอบนะ ทำปากยิ้มหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ขอให้มันแบบว่า ลง บลัชออนลงตรงจุดที่เหมาะสมกับหน้าของเรามากที่สุด โดยส่วนตัวเนี่ยชอบที่จะ blush on light รอบหน้าด้วยค่ะ กึ่งกึ่ง contour แต่ไม่ได้ต้องถึงขั้นใช้สี ที่แบบว่าเข้มมาก ตรงจมูกนิดนึง โอเค เนื่องจากใน palette เดียวกันนี้มีสีลิปสติก2สีนะคะ เป็นสีที่ใช้ประจำ ก็ไม่ได้ใช้แปรงหรืออะไร ปกติใช้นิ้ว ถูลงไปเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับขั้นตอนก่อนสุดท้ายก็คือทาแป้งค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะทาแป้งเป็น step สุดท้าย เพราะว่า ช่วยเราปัดเศษฝุ่นหรืออะไรเงี้ยออกทิ้งไปแล้วก็ ยังสามารถช่วยเก็บเศษเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ได้ด้วย แล้วซึ่งคนส่วนมากปกติเวลาแต่งหน้าก็จะชอบเอาแป้งลงทับท้ายอีกชั้นหนึ่งนะ ทำให้เวลาแต่งหน้ามันดูหนา แต่จะใช้วิธีนี้ก็ ลงแป้งแค่รอบเดียว จะเป็นใต้ตานะคะ ถ้าเกิดมีรอยเลอะเยอะๆเนี่ยอาจจะใช้แปรง เล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ทา บางคนเวลาทาอายแชโดว์มันมีผงตกมาเยอะ ถ้ารู้สึกว่า พอปะแป้งเสร็จแล้วเนี่ย blush on หายก็อาจจะเติม blush on นิดหน่อย ทับลงไป ปล่อยผมได้ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมที่จะไปเดินเที่ยวที่ห้างนะคะ